สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกันยามเที่ยงเนาะค่ะนี่ สวัสดียามเที่ยงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เนาะค่ะ มื้อวานหวยออกค่ะ หวยออกยายก็บ่ได้ซื้อนำหมู่ดอก ยายเซาซื้อหวยมาโดนแล้วค่ะ เพราะว่าดวง ปีนี้ดวงสิบ่ค่อยสมพงษ์กับเลขกับหวยดอกค่ะ บ่มัก อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง หาได้ก็กิน หาบ่ได้ก็กิน คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ แต่ว่านี่แล้ว อาชีพเสริมรายได้สูงของเฮา ราคาหมูน้อยกำลังสิขึ้นค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว สิสปีดโตขึ้นแล้วบัดนี้ บัดนี้แล้วซุมเลี้ยงหมูป่าเฮาสิอยู่รอด เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ซุคนที่ยังอยู่เด้อค่ะเด้อ พวกเซาแล้วก็อยากเลี้ยงก็เลี้ยง บ่อยากเลี้ยงก็พักก่อน แต่ซุมเลี้ยงก็สู้ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างยายก็บอกแล้วว่ามันมีขึ้นมีลง แต่ว่าคิดไว้อย่าเลี้ยงฮอด 100 แม่ก็แล้วกันค่ะ เวลามันลงเฮาสิสู้บ่ไหว อย่างเหมาะๆ ก็ 20 แม่ก็เอาล่ะค่ะ แต่ของยายเดี๋ยวนี้มันเหลือ 13 แม่หนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง ถ้าลองมันขึ้นอีหลีแล้ว ยายก็สิสู้ขึ้นให้ได้ 20 แม่ เพราะยายมีคอกแล้ว ยายก็สิโละตัวผู้ใหญ่ออกตัวหนึ่ง มันใหญ่เกินค่ะ น้ำหนักหลายแล้ว ก็สิเอาตัวผู้น้อยขึ้นแทนค่ะ เอาหมูป่าเผือกขึ้นแทน ตัวใหญ่ก็ยายก็สิจำหน่ายออก มันใหญ่แฮงไหมค่ะ มันหมูป่าซุมตัวน้อยๆ นี่ มันบ่มีปัญญาทับได้เลยค่ะ ขามันสิหัก ก็สิมีแม่หนึ่ง 100 กว่าโล มันก็สิเป็นแม่ของมันเองค่ะ มันเป็นพันธุ์หมูป่าผสมดูล็อก มันสิใหญ่ ใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูก บัดนี้มันก็บ่ได้ผสมกันเด้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแม่กับลูกกัน แล้วยายก็มาผสมหมูป่าเผือก บัดนี้ บัดตัวใหญ่ผัดผสมบ่ได้เป็นลูกเขา ซุมตัวน้อยมันก็ผสมกับตัวผู้ใหญ่บ่ได้ค่ะ มันน้ำหนักตัวผู้ใหญ่มันหลายเกินก็สิโละออก คันมีผู้ใดอยากได้ก็มาเลาะเบิ่งเด้อค่ะ หมูพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่ ถ้าผู้ใดมีแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ ก็เป็นตาเอาไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าลูกมันใหญ่ดี ใหญ่ไว เขาเป็นพันธุ์ผสม หมูป่าผสม มันสิตัวใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้ำหนัก 5 โลกว่าแล้วค่ะ เกือบฮอด 6 โล 5 โล 5 โล 7 5 โล 8 แล้ว ใกล้สิฮอด 6 โลแล้วค่ะ ก็สิมีซุมหนึ่งอีกอยู่ในคอก น้ำหนัก 4 โลกว่า ซุมนี้ 5 โลกว่า ซุมนั้น 4 โลกว่า 4 โลกว่าก็แม่หนึ่งก็ 9 แม่หนึ่งก็ 7 เป็น 16 ตัวเนาะค่ะ เนี่ย ซุมนั่นล่ะ สิ คันจับก็สิแม่นซุมนั่นล่ะ เป็นซุม 6 โล ซุมนี้ก็สิกลายเป็น 7 ถึง 8 ถึง 10 พู้นล่ะ คันจับพร้อมกันเนาะค่ะ ก็จับเทื่อหนึ่งก็อยากได้เงินหลายหมื่นน่ะค่ะ เพราะว่าคันได้น้อยมันก็บ่พอสิใช้ คันได้หลายๆ ก็ได้เก็บแหน่ ได้ซื้อฮำแหน่ นี่แหละค่ะ แม่นราคาลงปานใด ยายก็ได้ขายคือเก่า มีเงินใช้คือเก่า ก็ราคาลงพ่อค้าเพิ่นก็ซื้อคือเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากขาย บ่ขายก็บ่ได้ค่ะ มันใหญ่ มันสิออกมาทุกเดือน เดือนหนึ่งออกสองโตก็มี อาทิตย์หนึ่งออกสองโตก็มีค่ะ มันก็ออกมาบ่เซา เฮาเลี้ยงไว้บ่ได้ เฮาเลี้ยงไว้เฮาก็บ่มีฮำให้กินโลดแหล้วค่ะ มันก็ต้องขาย ขายทั้งขายทั้งเลี้ยงอยู่นี่แหละค่ะ เลี้ยงใหญ่แล้วก็ขาย เฮาขายแล้วก็ออกมาแทนปั๊บ เฮาขายแล้วก็ออกมาแทนปั๊บ มันบ่มีที่สิ้นสุดแหมค่ะ เนี่ย มันเป็นข่ายแชร์ลูกโซ่ ออกมาตะพึด แต่ว่าถ้าคนบ่ฮู้ก็ ถ้าคนคิดตื้นๆ ก็ว่า เออ มันลงราคาขายถิ่มเบิดก่อนนี่ ยายบ่ขายแล้ว ยายก็อดทนอยู่นี่ล่ะ เป็นเฮาบ่ได้จกทุนเนาะค่ะ ขายซุมมันนี่ล่ะ เลี้ยงซุมมันเองนี่ค่ะ แต่เฮาก็ใช้แฮงเฮา มันก็ต้องเหลือละค่าแรงให้เฮาเนาะค่ะ มีอิหยังสิมันสิกล้าขาดทุนจดปดเลยเดี๋ยวนี้ ขนาดควายงัวมันออกลูกทีละโตเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ยังมีกำไร ยามลงราคาเขาเจ้าก็ยังเลี้ยง อันนี้มันออก 10 โต 12 โต 9 โต 8 โต มันออกเทื่อหนึ่งมันบ่ได้ออกน้อยโต แล้วมันก็บ่ได้เป็นปีเด้ค่ะ มันออกน้อยๆ โต คืองัวคือควายยังว่าไค มันออกตั้ง 11 12 โต 3 เดือนกับ 20 มื้อมันก็ออกแล้ว มันบ่ได้ท้องเป็นปี บ่ได้ท้องเป็น 9 เดือนเนาะ ท้องแค่ 3 เดือน เฮาก็อดสาเลี้ยงไป เลี้ยงแม่ไปเอาลูกออก 45 มื้อปิดคอก เลี้ยงไปอีกอาทิตย์หนึ่งแม่เพิ่นก็ทับ ทับก็เลี้ยงไปอีก 3 เดือนกับ 20 มื้อออกอีก คัน 20 แม่นี่โอ๊ย ออกเดือนละโตสองโตออกละเดือนละสามโต อาทิตย์หนึ่งออกสองโตก็มี เดือนหนึ่งออกสามโตสี่โต เพราะว่ามันบ่ได้ท้องเป็น 8-9 เดือนเนาะค่ะ มันท้องแค่ 3 เดือน มันก็ทับหลังกันอาทิตย์หนึ่ง ลางเที่ยอาทิตย์หนึ่งก็ทับสองโต มันก็ต้องออกอาทิตย์ละสองโตคือกัน ถึงเวลามันก็ออกพร้อมกัน ทับไล่เลี่ยกัน มันก็ออกไล่เลี่ยกัน โอ้ย กระเป๋าบ่ได้เซาเมื่อยหรอกค่ะ ยัดออกยัดเข้าอยู่หั่นเงินน่ะ ขายได้ก็ยัดเข้า เอาไปซื้อห้ำซื้อหัวอาหารให้หมูน้อยก็จกออก ก็เป็นการบริหารกระเป๋าเงินดีเด้อค่ะ แม่นบ่พี่น้อง ก็ผู้เฒ่าคือเฮานี่ได้บายเงินได้นับเงินแหน่กุ๊กกุ๊กแงกแงก ได้ห้าได้สิบ ได้เฮ็ดคลิปแหน่ อ๋อ มันก็บ่เป็นอัลไซเมอร์เด้เนาะค่ะ ยายนี่ก็โอ๊ย ว่าสมองดีเติบอยู่แล้วค่ะ กดพิมพ์ ตอบคอมเมนต์หมู่ก็ยังได้อยู่ ตาก็ยังดีอยู่ บ่ต้องใส่แว่นเลยแหล้ว เนี่ย ยามเว็นยายก็ทำงาน ยามคืนยายก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ก็ตี 1 ยายตื่นเลยค่ะ ตี 1 นี่ ตี 1 ยายก็สิตื่น ลูกสาวก็ไปกรีดยาง ยายก็สิตื่นไปนอนกับหลาน ตื่นไปนอนกับหลาน บ่นอนเด้ค่ะ เพราะว่ายายก็สิไปเบิ่งโทรศัพท์เลยค่ะ ไปเบิ่ง ไปกดหาเบิ่งเพื่อนๆ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ผู้ใดเข้ามายายก็ตอบเขา เพราะว่ามีเวลาว่างตอนกลางคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ครึ่งยายก็ตื่นค่ะ ตื่นหุงข้าวหุงน้ำล้างจานเฮ็ดหยัง เพราะว่าลูกสาวเขาสิมา 6 โมง เขาสิไปทำงานตี 1 เขาสิกลับ 6 โมงค่ะ 6 โมงเช้า ยายก็ไปหุงข้าวหุงน้ำ พาหลานอาบน้ำแต่งตัวไปถ่าแม่เขาไปส่งไปโรงเรียน ภารกิจประจำวันยายก็มีเท่านี้ล่ะค่ะ ก็เลี้ยงหมูแหน่ เลี้ยงหลานแหน่ ก็เล่นโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ เล่นยูทูบหาเพื่อนๆ นี่ล่ะ เนี่ยค่ะ อาชีพที่ดี ที่ยายเลือกแล้วว่าดีก็มีแต่อาชีพเลี้ยงหมูนี่แหล้วค่ะ ให้พิจารณาเด้อเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยง เดี๋ยวนี้ราคากำลังเริ่มสปีดขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ